เจ้าของ Liverpool จัดหนักเตรียมทุ่มคว้าเป้าหมายแมนยู แปดสิบหก ล้านปอนด์ มีแดงเดือดด้วยอย่างแน่นอนพรีเมียร์ลีกคลอดวันเตะเกมวิกที่ สามสิบสี่ ซาร่าเตรียมแก้มือลามอสหลังถูกจับอยู่กลุ่มเดียวกันในฟุตบอลโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ คาราเกอร์ชี้เจ้าของทีม Liverpool อาจมีปัญหากับแฟนบอลในระยะยาวแม้จะออกมาขอโทษกรณีซุปเปอร์ลีกแล้วก็ตามที สื่อดังแฉฟีฟ่าให้เงินก้อนโตเพื่อบิ๊กซิกผู้ดีถอนตัวจากซุปเปอร์ลีกได้ไหม Liverpool พร้อมขายกรูยิชหลังหมดสัญญายืมตัวกับทางปอร์โต้แล้ว
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว เจ้าของทีมหงส์แดง Liverpool ตกเป็นข่าวเล็งทุ่มเงิน แปดสิบหก ล้านปอนด์เพื่อจะคว้าตัวดาวเตะเป้าหมายของ Manchester United มาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยฟิกจะเชสผมสื่อในสเปนรายงานมาว่าจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เจ้าของทีมหงส์แดง Liverpool สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาคว้าตัวเจดอนซันโชปีกทีมชาติอังกฤษของเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์มาสู่ทีมแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อเป็นการขอโทษแฟนบอลจากกรณีอนุมัติให้ทีมเข้าร่วมศึกยูโรเปียนซูเปอร์ลีกก่อนถอนตัวในที่สุดนั่นเอง โดยก่อนหน้านี้ทาง Liverpool เป็นหนึ่งในสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งทวีปยุโรปนะฮะที่มีความคิดที่จะก่อตั้งศึกยูโรเปียนซูเปอร์ลีกจะทำให้โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจนต้องตัดสินใจถอนตัวและก็ประกาศขอโทษทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับสโมสรในเวลาต่อมาซึ่งการรายงานล่าสุดจากสื่อแดนกระทิงดุได้บอกว่าเฮนรี่นั้นต้องการทำบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษเพื่อเรียกคืนศรัทธาจากแฟนบอลหงส์แดงให้กลับมาหนุนหลังเขาอีกครั้งและนั่นก็คือการเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอ แปดสิบหกจุดหนึ่ง ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวเจดอนซันโชมาร่วมทีม ทางนี้ซันโชถือเป็นเป้าหมายสำคัญในการเสริมทัพของแมนยูเนื่องจากทางนฤอมนั้นต้องการนักเตะตำแหน่งปีกขวาเข้ามาเสริมทีมและแม้ว่าดอร์ทมุนด์จะเคยตั้งค่าตัวซันโชเอาไว้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรแล้วก็ตามแต่ปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้พวกเขาอาจต้องยอมรับข้อเสนอที่ต่ำกว่านั้นทำให้น่าจับตามองว่าซันโชจะย้ายไปอยู่กับทางแมนยูหรือ Liverpool ในช่วงซัมเมอร์นี้กันแน่ ผลงานของซันโชวัยเจ็ดปีรายนี้โดดเด่นมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วหลังซัดไปแล้วถึง ยี่สิบ ประตูกับอีก ยี่สิบ แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด สี่สิบสี่ นัดรวมทุกรายการส่วนฤดูกาลนี้ก็ยังทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีโดยทำไปแล้วถึง สิบสอง ประตูกับอีก สิบหก แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัดในทุกรายการนั่นเอง คลอดแล้ววันเตะเกมแดงเดือดรวมถึงคู่อื่นๆในพรีเมียร์ลีกวีคที่ สามสิบสี่ ของซีซั่นนี้ โดยพรีเมียร์ลีกประกาศยืนยันวันและก็เวลาเตะเกมสัปดาห์ที่ สามสิบสี่ ของฤดูกาลออกมาแล้วนะฮะ โดยคู่เอกแมนยูเปิดรังโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของ Liverpool จะไปเล่นกันในวันอาทิตย์ที่ สอง พฤษภาคมนี้จะเตะกันเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ก็คือ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนั่นเอง ซึ่งโปรแกรมเตะในพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ สามสิบสี่ ของฤดูกาลเวลาตามประเทศไทยนั้นก็จะเป็นดังต่อไปนี้ วันศุกร์ที่ สามสิบ เมษายน เซาท์แฮมป์ตันพบกับทางเลสเตอร์ซิตี้เวลาตีสองนาฬิกาเป็นต้นไป วันเสาร์ที่ หนึ่ง พฤษภาคมคริสตัลพาเลซพบกับทางแมนซิตี้ไบรตันพบกับทางลีดส์ chelsea พบกับทางฟูแล่ม เอเวอร์ตันพบกับทางแอสตันวิลล่า ส่วนวันอาทิตย์วันที่ สอง พฤษภาคมนั้นก็จะมีคู่บิ๊กแมตช์นะฮะไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิลพบกับทางอาร์เซนอลและก็แมนยูพบกับทาง Liverpool สุดท้ายก็จะเป็นสเปอร์พบกับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั่นเอง ส่วนวันจันทร์มันเดย์ไนท์ที่ สาม พฤษภาคมนั้นก็จะเป็นคู่ระหว่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนพบกับทางวูฟแฮมป์ตันเตะเวลาเที่ยงคืนและก็เบิร์นลี่พบกับทางเวสต์แฮมเตะเวลาตีสองสิบห้านาทีนั่นครับมานะผมเป็นว่างานนี้ศึกแดงเดือดนะฮะยังไงก็ต้องซัดกันอย่างแน่นอนไม่ช้าก็เร็วนี้ Mohamed Salah และก็เซอร์คิโอ รามอสอาจจะได้กลับมาเจอกันในสนามกันอีกครั้งหลังจากที่ทีมชาติอียิปต์และก็สเปนถูกจับฉลากให้มาอยู่ในกลุ่มเดียวกันในการแข่งขันฟุตบอลโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ในช่วงซัมเมอร์นี้ที่กรุงโตเกียวตามการรายงานจากทาง Liverpool เอ็กโค ทั้งคู่เผชิญหน้ากันเป็นครั้งแรกในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบชิงชนะเลิศเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่ Real Madrid นั้นสามารถเอาชนะ Liverpool ไปได้ สามต่อหนึ่ง ที่กรุงเคียฟประเทศยูเครนโดยในเกมนั้นมีเหตุการณ์ซึ่งเป็นที่พูดถึงไปทั่วโลกนั่นก็คือจังหวะที่รามอสไปรั้งแขนซาร่าจนล้มลงและก็ไหลหลุดนะฮะทำให้ดาวยิงหงแดงคนนี้ไม่สามารถเล่นต่อไปได้ทำเอาเจ้าตัวต้องเดินออกจากสนามทั้งน้ำตาตั้งแต่ต้นเกมกันเลยทีเดียว จากเหตุการณ์นั้นทำให้กองหลังประชาชนขาวถูกวิจารณ์ถึงการเล่นตุกติกนอกเกมและการเล่นที่รุนแรงนะฮะจะทำให้คู่ต่อสู้นั้นไม่ได้รับอาการบาดเจ็บหนักอย่างที่ควร อย่างไรก็ตามทั้งคู่เกือบจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบควอเตอร์ไฟนอลแต่คราวนี้รามอสได้บาดเจ็บและก็ติดโควิดจนไม่สามารถลงเล่นทั้งสองเลกได้ แต่ล่าสุดมีโอกาสที่ทางซาร่ากับทางรามอสจะได้เจอกันอีกครั้งเนื่องจากทีมชาติของทั้งคู่นั้นถูกจับมาอยู่ในกลุ่ม เอ ซึ่งมีอาร์เจนตินาและก็ออสเตรเลียเป็นเพื่อนร่วมสายในการแข่งขันฟุตบอลชายในศึกโอลิมปิกที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั่นเองซึ่งคาดกันว่าเซนเตอร์แบ็กวัย สามสิบห้า ปีรายนี้จะสวมปลอกแขนกัปตันทีมให้กับทีมกระทิงดุชุดโอลิมปิกเกมในขณะที่กองหน้า Liverpool กำลังอยู่ในช่วงลุ้นมาว่าเขาคนนี้จะได้ไปเล่นให้กับอียิปต์ในรายการนี้หรือไม่ เจมี่ คาร์เกอร์ กูรูและก็อดีตนักเตะของทาง Liverpool กล่าวมาว่าการกระทำของจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่นั้นอาจทำให้ความสัมพันธ์ของเขากับแฟนบอลเกินจะเยียวยาได้ตามการรายงานจากทาง บี บี ซี ซึ่งเฮนรี่ออกมากล่าวขอโทษแฟนบอลและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในสโมสรไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ทางหงส์แดงประกาศถอนตัวออกจากยูโรเปียน ซูเปอร์ลีกซึ่งเขาก็เป็นหนึ่งในตัวตั้งตัวตีที่พาทีมเข้าร่วมกับอีก สิบเอ็ด ทีมชั้นนำของยุโรปโดยที่แม้แต่ทางเจเกนคอปก็ไม่รู้เรื่องนี้ โดยทางคาร์เกอร์มองว่าเจ้าของทีมชาวอเมริกันจะสร้างคุณูปการให้แก่ Liverpool มากมายและก็พาทีมเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกได้เมื่อซีซั่นก่อนแต่สำหรับเรื่องนี้อาจทำให้ความสัมพันธ์ของเขากับแฟนบอลนั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ผมว่าพวกเขาจะไม่ทิ้งไปหรอกนะพวกเขาจะกล่าวขอโทษซึ่งอาจจะทำให้อะไรเปลี่ยนแปลงไปได้แต่ผมก็คิดว่ามันจะสร้างความยากลำบากให้กับเขาในระยะยาวเลยนะ เวลาจะช่วยเยียวยาทุกอย่างเรารู้เรื่องนี้ดีและก็ เอฟ เอส จี ทำอะไรดีๆมากมายกับสโมสรผมไม่ลืมเรื่องพวกนั้นอย่างแน่นอนเขาเป็นคนดึงเอาเจเกนคอปมาคุมทีมช่วยหาเงินมาขยายสนามและก็สร้างสถานที่ฝึกซ้อมใหม่ๆแต่พวกเขานั้นทำผิดพลาดระหว่างทางซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่เป็นอย่างมากมายอยู่ที่ว่าแฟนบอลจะให้อภัยเขาได้หรือไม่และผมคิดว่าเรื่องนี้คงต้องใช้เวลาอีกนานเลยทีเดียวคาแรคเกอร์คนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ โดยมุนโดเดปอร์ติโวสื่อชื่อดังแดงกระทิงดุออกมาตีข่าวแฉแหลกเบื้องหลัง หก ทีมชื่อดังของลีกอังกฤษที่พาเหรดกันถอนตัวจากศึกยูโรเปียนซูเปอร์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นเพราะทางสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าได้มีการเสนอเม็ดเงินก้อนโตให้นะฮะเพื่อจะแลกกับการถอนตัวจากการรายงานดังกล่าว ทั้งนี้ หก ทีมดังของพรีเมียร์ลีกเป็นกลุ่มใน สิบสอง สโมสรที่ร่วมก่อตั้งยูโรเปียนซูเปอร์ลีกร่วมกับอีก สาม ทีมจากทางลาลิกาสเปนประกอบไปด้วย Real Madrid บาร์เซโลนาอาตเลติโกมาดริดและก็สามสโมสร จากทางเกาโชเซลาตารีอย่างจูเวนตุส เอซีมิลาน และก็อินเตอร์มิลาน จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ทางยูโรเปียนซูเปอร์ลีกต้องออกแถลงการระงับโปรเจกต์เป็นการชั่วคราวเพื่อกลับไปทบทวนโครงสร้างนี้กันอีกครั้ง โดยมีรายงานจากสื่อโปรตุเกสอย่างอาโบลานะฮะว่าสโมสร Liverpool ทีมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเตรียมปักป้ายขายมาโก้โกรเยชมิดฟิลด์ส่วนเกินในช่วงซัมเมอร์นี้หลังหมดสัญญายืมตัวจากทาง เอฟ ซี เปอร์โต โดยกองกลางชาวเซอร์เบียย้ายไปเล่นกับทางเดอะดราก้อนในโปรตุเกสเมื่อช่วงซัมเมอร์ด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลและก็สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงจนกลายเป็นตัวหลักของทีมได้เลยด้วยเหตุนี้ทำให้ทาง Liverpool นั้นก็พร้อมจะปล่อยนักเตะออกจากทีมไปโดยหวังจะได้รับค่าเหนื่อยนะฮะจำนวนหนึ่งแต่สื่อจากแดนฝอยทองระบุเลยว่าเปอร์โต้นั้นอาจจะไม่สู้ราคาหากว่าค่าตัวนักเตะแพงเกินกว่า สิบ ล้านยูโรหรือประมาณ แปดจุดหก ล้านปอนด์เลยทีเดียว หงแดงเซ็นสัญญากับทางกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้จากทางเรดสตาร์เบลเกรดเมื่อปี สองพันสิบหก ด้วยค่าตัวประมาณ ห้าจุดหนึ่ง ล้านปอนด์ ซึ่งหากพวกเขายอมขายในราคาที่ทีมจากโปรตุเกสพร้อมจ่ายอย่างน้อย ก็สามารถทำกำไรไปได้ สองถึงสาม ล้านปอนด์เป็นอย่างต่ำเลยนะ โดยกลยุทธ์คนนี้ไม่ค่อยได้รับโอกาสในทีมของทางเจเก้นคล็อปมากมายนัก โดยเจ้าตัวลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ไปเพียงแค่ สิบหก เกมในทุกรายการ และก็ถูกส่งให้กับหลายสโมสร ยืมตัวทั้งคาร์ดิฟ แฮร์ธ่าเบอร์ลิน และก็ เอฟ ซี ปอร์โต ซึ่งเป็นรายล่าสุดนั่นเอง และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ